คันนี้ไมล์น้อยด้วยรถสวยด้วยและเราขาย ถูกที่สุดในท้องตลาดอีกแล้วครับ ลูกค้าคิวแรกมาดูแล้วก็ได้วางมัดจำกับเราไว้แล้วก็ได้นัดโอนกับเราที่ขนส่งวันนี้นะครับเราก็จะขับรถคันนี้ไปโอนกันที่ขนส่งนะครับ
ทุกท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็คืออาคารตรวจรถนะครับ เดี๋ยวพอตรวจรถเสร็จรอรับเอกสาร เราก็จะไปยื่นเอกสารที่อาคาร2ต่อครับ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับพวกเราช่องบ้านรถสวยเหมือนเดิมนะครับ EP นี้ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราได้ปล่อยเจ้า Benz SLK 171 คันนี้ไปนะครับ บอกแล้วว่าคันนี้รถสวยจริงแล้วก็ไมล์น้อย แล้วก็ราคาครับอย่างที่บอกไปถูกสุดในท้องตลาด ลูกค้าคิวแรกมาดูนะครับก็วางมัดจำเลยต้องขอโทษอีกหลายๆคิวนะครับโทรมาหาเราเยอะจริงๆกับรถคันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรถคันนี้นะครับก็วันนี้ลูกค้าได้นัดโอนกับเราที่ขนส่งจตุจักรนะครับเราก็จะทำการขับรถคันนี้ไปตรวจโอนส่งมอบให้ลูกค้าที่ขนส่งจตุจักรนะครับ ไปครับเราไปดูกันว่าวิธีการขั้นตอน ขับรถไปตรวจโอนจะยุ่งยากหรือเปล่าแล้วก็รถคันนี้เข้าขนส่งตรวจโอนเลขเครื่องเลขถังจะตรงไหมจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าครับไปชมกันครับ
สำหรับ ขั้นตอน การนำรถไปตรวจโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็สามารถ ทุกท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็เตรียมเอกสารง่ายๆครับ1เราก็เตรียมเล่มทะเบียนหรือว่าสมุดคู่มือนะครับที่เป็นเล่มสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ก็ก่อนจะไปตรวจโอนจริงๆเราควรจะตรวจตั้งแต่ซื้อรถแล้วล่ะครับตั้งแต่1เลขตัวถังทุกตัวนะครับเลขเครื่องทุกตัว ต้องตรงกับในเล่มทะเบียนนะครับ ก็เตรียมคู่มือ หรือว่าสมุดเล่มสีฟ้าที่ติดรถมาเนี่ยนะครับคือหรือเราเรียกกันง่ายว่าเล่มทะเบียนนี่แหละครับ2บัตรประชาชนนะครับถ่ายเอกสาร ทั้งผู้โอน และผู้รับโอนนะครับ ทะเบียนบ้านไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ใช้เป็น บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ถ้าผู้โอนนะครับในเล่มอ่ะจะมีเขียนว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับก็ ทำการเซ็นไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่เซ็นถามว่าไม่ได้เซ็นโอนได้ไหมทุกวันนี้โอนได้นะครับแต่ต้องเขียนคำร้องเพราะฉะนั้นเซ็นในเล่มไปเลยดีกว่าครับง่ายดีครับ ผู้รับโอนนะครับก็ใช้แค่ บัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ถ้า ผู้โอน หรือผู้รับโอนท่านใดท่านหนึ่งหรือทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้ไปเลยก็สามารถเซ็นมอบอำนาจให้ใครไปแทนเราก็ได้นะครับ ถ้าท่านไปเองก็สำเนาบัตรคนละใบนะครับแล้วก็จะมีชุดโอนก็ขอได้ที่ขนส่งก็ได้ครับหรือจะปริ้นก็ได้ครับเข้าไปในเว็บไซต์ขนส่งก็จะปริ้นออกมาได้ เซ็นกรอกเอกสารให้ครบนะครับเซ็นทั้งผู้โอนและผู้รับโอนนะครับ กรอกเอกสารการซื้อขายกรอกเอกสารที่อยู่แล้วก็เลขเครื่องเลขถังกันให้ครบนะครับ ก็เตรียมเอกสารแค่นี้ครับเราก็ทำการเข้าตรวจรถได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเอกสารครบแล้วนะครับ ผู้ซื้อก็รอเราอยู่ที่ขนส่งจตุจักรแล้ว เดี๋ยวเราขับไปขนส่งกันครับเราไปตรวจโอนกันครับ เรามาถึงขนส่งนะครับก็ต้องมาที่อาคาร 4 ก่อน อันนี้ก็คืออาคารตรวจรถนะครับ เดี๋ยวพอตรวจรถเสร็จรอรับเอกสารเราก็จะไปยื่นเอกสารที่อาคาร 2 ต่อครับ
เราก็ได้ทำการโอนรถเบนซ์ SLK 171 เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มจากไปตรวจที่อาคาร 4 แล้วก็มายื่นเอกสารที่อาคาร 2 ชั้น 2 นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการจะส่งมอบรถยนต์ให้กับ เจ้าของคนใหม่แล้วนะครับพี่ต้าครับ
ครับ
ขอบคุณที่ไว้ใจบ้านรถสวยด้วยนะครับ
ได้ครับรถสวยมากครับ
อันนี้เล่มทะเบียนครับ อันนี้
ครับ
กุญแจครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณที่ไว้ใจครับ
ครับ ขอบคุณครับ รถดีเยี่ยมต้องรถที่รถบ้านสวยครับ ไปครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่